เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ณ ศาลาอบรมสงฆ์ วัดสามพระยากรุงเทพมหานคร พระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม แม่กองบาลีสนามหลวงเป็นประธานในพิธีประกาศผลสอบ
ในโอกาสอย่างที่ว่านั้น เป็นโอกาส
ประโยคบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่ง
ที่ท่านทั้งหลายทุกรูป
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่ ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจข้อสอบ
ชั้นเปรียญธรรมประโยคเจ็ดถึงประโยคเก้า ซึ่งเป็นระดับชั้นเปรียญเอกของการศึกษาบาลีระดับสูงสุดของคณะสงฆ์
ในชั้นประโยคนั้นๆ ก็คงจะ ภูมิใจ คงจะดีใจ
และผลการสอบภาษาบาลีศึกษาสำหรับฆราวาส
ยิ่งถ้าหากว่า ได้เป็นผู้นำข้อสอบไปด้วย
คือประโยคบาลีศึกษาระดับชั้นประโยคเจ็ด
ยิ่งภูมิใจโดยยิ่งขึ้นไป
ถึงประโยค เก้า
นั่นเป็นความรู้สึกเล็กๆที่
โดยการประกาศผลสอบจะใช้วิธีการอ่านรายชื่อพระภิกษุสามเณร
เป็นความรู้สึกที่ ถือว่า
ที่สอบผ่านทีละรายชื่อ
ยิ่งใหญ่และประทับใจ
ซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีในการประกาศผลสอบบาลีมาตั้งแต่อดีต
ในส่วนความเป็นไปต่างๆเหล่านี้
โดยพระเทพวชิรธีรคุณ
พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทั้งหลาย
เลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวง
ผ่าน มาแล้ว
ได้ประกาศผลผู้เข้าสอบบาลีเปรียญธรรมประโยค
สงคราม สำนักเรียนวัดชัยชนะสงคราม
เจ็ด
ห้าสิบห้าสามเณรจิรายุทธสุภาพ
ซึ่งมีผู้สอบผ่านจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ดรูป
วัดชัยชนะสงครามสำนักเรียนวัดชัยชนะสงคราม
พระพรหมวชิโรดม รองแม่กองบาลีสนามหลวง
ห้าโชคชัย
ประกาศผลผู้เข้าสอบบาลีเปรียญธรรมประโยคแปด
ธีระธัมโม สร้อยทองสำนักเรียนวัดสร้อยทอง
ซึ่งมีผู้สอบผ่านจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรูป
ยี่สิบสี่พระมหาพรชัยรัตนญาโน
ส่วนพระพรหมวชิระธีราจารย์
วัดสร้อยทองสำนักเรียนวัดสร้อย ได้เจ็ดสิบสองรูป
รองแม่กองบาลีสนามหลวง
คิดเป็นสิบห้า
ได้ประกาศผลผู้เข้าสอบบาลีเปรียญธรรมประโยคเก้า
จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งมีผู้สอบผ่านจำนวน เจ็ดสิบสองรูป
รายชื่อผู้สอบประโยคโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
โดยวัดพระธรรมกายในปีนี้ มีผู้สอบได้รอบแรกในทุกระดับชั้นจำนวนสองร้อยยี่สิบสามรูปคน
เก้าสิบสองสมณเณรเกียรติศักดิ์ประกายแก้ววัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
สำหรับพระภิกษุสามเณรที่สอบได้ระดับชั้นประโยคหนึ่งสอง
เก้าสิบสามสมณเณรธนวัฒน์ภูลเกษม
จำนวนแปดสิบเก้ารูป
วัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
ชั้นเปรียญธรรมประโยคสามจำนวน สามสิบรูป
เก้าสิบสี่สมณเณรอาทิตย์เสงี่ยมงาม
ชั้นเปรียญธรรมประโยค สี่จำนวนสิบเอ็ดรูป
วัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
ชั้นเปรียญธรรมประโยคห้า
เก้าสิบห้าสมณเณร
จำนวนสิบสี่รูป ชั้นเปรียญธรรมประโยคหก
ตรงศรีสันวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามเก้าสิบหกสมณเณรสารีบุตรอุทนุเคราะห์วัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
จำนวนยี่สิบรูป ชั้นเปรียญธรรมประโยคเจ็ด จำนวนสิบแปดรูป ชั้นเปรียญธรรมประโยคแปด จำนวนสิบสี่รูป และชั้นเปรียญธรรมประโยคเก้า
เก้าสิบเจ็ดสมณเณรธนาวินโคตรคำวัดโมลีโลกยาราม
จำนวนสิบเอ็ดรูป รวม สองร้อยเจ็ดรูป
สำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามเก้าสิบแปดสมณเณรวันชัยช้างขจร
ส่วนบาลีศึกษาระดับชั้นประโยคหนึ่งสอง
วัดโมลีโลกยาราม
มีจำนวนเจ็ดท่าน
สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
บาลีศึกษาสาม
เก้าสิบเก้าสมณเณรอัธพรประทุมทองวัดโมลีโลกยาราม
มีจำนวนสี่ท่าน บาลีศึกษาห้า มีจำนวนสามท่าน
สำนักเรียนวัดโมลีโลกปทุมธานี
บาลีศึกษา หก มีจำนวน
สี่สิบห้า
หนึ่งท่าน
พระมหาธนบดี
บาลีศึกษาแปด มีจำนวนหนึ่งท่าน
ทิติชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี
รวมสอบผ่านทุกชั้นจำนวน สิบหกท่าน สำหรับพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย
สี่สิบหก
ที่สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค
พระมหาธนัยสวรรค์
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วิกันตชโย
จำนวน สิบเอ็ดรูป
วัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี
มีดังนี้ หนึ่ง พระมหาอภินัยตันติวัฒโธ
สี่สิบเจ็ด พระมหานิธิพล
สอง พระมหากฤตนัย
นิธิชโย
รัตนปัญโย
วัดพระธรรมกาย
สาม พระมหากฤตพจน์
สำนักเรียนคณะจังหวัด
สักกะธัมโม
ปทุมธานี
สี่ พระมหาชินวัตร
สี่สิบแปด
วาทชโย
สมณเณรธนาวัฒน์ดังเผือก
ห้าพระมหาพงพล
วัดพระธรรมกายสำนัก
ธรรมพโล หก พระมหาพงศธร สุจิตตชโย เจ็ด พระมหาพิพัฒน์ วิชโย แปด พระมหาธนบดี ทิติชโย เก้า พระมหาธนัยสวรรค์ นิรันตชโย สิบ พระมหานิธิพล นิธิชโย และ สิบเอ็ด สามเณรพนาวัฒน์ จันเผือกค่ะ
สังโฆ